ครับ ภายในวัดศรีบัวรัตน์นะครับ ครับ พิธียกช่อฟ้า พระอุโบสถวัดศรีบัวรัตน์ รัตนารามนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ โดยองค์รัชกาลที่เก้าครับ พระพัน ครับ สมเด็จพระเทพนะครับ พระราชทาน พระพุทธนวราชบพิตร แก่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ